สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่ารถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่อง ชุดที่ 1 ระหว่างปี พ.ศ. 2504 ถึงปี พ.ศ. 2536 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่ 1 รถตุ๊กๆ ที่หน้าปากซอยโรงแรมโอเรียนเต็ล โรงเรียนอัสสัมชัญ หัวมุมด้านซ้ายคือห้างขายยาอังกฤษตรางู จังหวัดพระนคร เมื่อปี พ.ศ. 2504 ภาพที่ 2 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่องกำลังวิ่งนำส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อปี พ.ศ. 2524 ภาพที่ 3 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่อง ที่ถนนสุขุมวิท กรุงเทพมหานคร เมื่อปี พ.ศ. 2526 ภาพที่ 4 ผู้โดยสารกำลังสอบถามและต่อรองราคา เพื่อจะจ้างรถตุ๊กๆ ไปส่งยังที่หมาย ภาพที่กรุงเทพมหานคร เมื่อปี พ.ศ. 2526 ภาพที่ 5 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่อง ที่สี่แยกสามย่าน กรุงเทพมหานคร เมื่อปี พ.ศ. 2527 ภาพที่ 6 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่อง ซึ่งมีผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถ วิ่งคู่มากับรถเก๋ง ที่ถนนสุขุมวิท กรุงเทพมหานคร เมื่อปี พ.ศ. 2528 ภาพที่ 7 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่องกำลังวิ่งหาผู้โดยสารที่ถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.ศ. 2531 ภาพที่ 8 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่อง ที่สี่แยกอังรีดูนัง ฝั่งถนนพระรามสี่เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพ.ศ. 2532 ภาพที่ 9 รถตุ๊กๆ หรือรถสามล้อเครื่องติดสัญญาณไฟแดงที่แยกสีพระยาสี่แยกที่ตัดกันระหว่างถนนสีพระยากับถนนเจริญกรุง กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพ.ศ. 2534 และภาพที่ 10 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย คิวรถตุ๊กๆ หรือคิวรถสามล้อเครื่องที่ถนนราชวงศ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพ.ศ. 2536 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ